สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะ มา เล่าให้ฟังเรื่องการเคาะสายแล้วกันนะครับ ได้เห็นมีคนถามไว้ในสมาคมนะครับ จริงๆการเคาะสายเนี่ย ก็มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ จริงๆก็แล้วแต่คนว่าจะเคาะกันยังไง บางคนก็ใช้ทั้งมือตบเอานะครับ อย่างเงี้ยก็มีนะครับ หรืออาจจะใช้แค่นิ้วโป้งเคาะลงไปนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีการเคาะสายแบบที่เราตีคอร์ดไปด้วยนะครับ อย่างเช่น การเคาะสายแบบที่ตีคอร์ดไปด้วยเราก็ต้องแยกส่วนนะครับ นิ้วโป้งก็ตบไป ข้างล่างก็ตีไป